สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูการดาวน์โหลดและการติดตั้งโปรแกรม สำหรับใช้ในการพัฒนา C Sharp นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราจะใช้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Open Source ก็คือเป็นโปรแกรมที่เขาแจกฟรี ซึ่งโปรแกรมตัวนี้เนี่ยมีความสามารถ ไม่ด้อยไปกว่าไอ้เจ้าตัว Visual Studio ดอท เน็ต สักเท่าไหร่นะครับ เป็นโปรแกรมฟรีที่ได้รับความนิยมพอสมควร โปรแกรมจะชื่อว่า Sharp Developer นะครับ เดี๋ยวเราลอง ค้นหาจาก Google นะครับ Sharp นะครับ อ่า Sharp Developer นะครับ โอเค เราก็จะเจอ ลิงก์แรกนะครับ คลิกเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับ อันนี้คือหน้าหน้าตาของโปรแกรมนะครับ โปรแกรม SharpDevelop นะครับ โปรแกรมนี้มีความสามารถค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรม นะครับ ตอนนี้เราคลิกไปที่ ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ รอสักครู่นะครับ จากนั้นให้เราทำการดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็คือ เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง ซึ่งเวอร์ชันนี้จะ รองรับ .NET Framework สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ สามจุดห้า และ สี่จุดศูนย์ นะครับ อ่าเราคลิกดาวน์โหลดเลยครับ แล้วก็เลือกที่ Setup Download นะครับ ขนาดประมาณ สิบหก เมก รอสักครู่นะครับ ลิงก์จะพาเราไปยังหน้าดาวน์โหลดนะครับ รอสักครู่นะครับ จากนั้นซอฟต์แวร์จะถามว่า โปรแกรมจะถามว่าเราจะบันทึกไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้ที่ไหน ตอนนี้เราจะเอาไว้ที่เดสก์ท็อปเลยนะครับ เอาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป รอสักครู่นะครับ ประมาณ สอง นาทีนะครับ คือซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ย ทีมงานเขาจะมีการปรับปรุงและพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ ปรับปรุงและพัฒนาอยู่เรื่อยๆ จากที่ได้ลองใช้ดูก็จะมีความรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างจะดีมาก ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะแจกฟรีนะครับไอ้เจ้าโปรแกรมตัวนี้ รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ เครื่องที่จะสามารถติดตั้งโปรแกรมนี้ได้จะต้องเป็นเครื่องที่ติดตั้ง .NET Framework นะครับ สองจุดศูนย์ สามจุดห้า แล้วก็ สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วโปรแกรมจะถามหาเฉพาะ สามจุดห้า กับ สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเครื่องไหนที่ลง .NET Framework ทั้งสองเวอร์ชันนี้ไว้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้ง แต่ถ้าเครื่องไหนที่ยังไม่มี .NET Framework ทั้งสองเวอร์ชันนี้จะต้องทำการติดตั้งนะครับ จึงจะสามารถติดตั้งโปรแกรม SharpDevelop ได้ เพราะไอ้เจ้าตัว SharpDevelop เนี้ยมันจะไปดึง ไอ้ library ของ .NET Framework มาใช้งานนะครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ เดี๋ยวหลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะทำการติดตั้งโปรแกรมกันเลยนะครับเราจะดูว่าหน้าตารวมๆของโปรแกรม เป็นยังไง ตอนนี้ SharpDevelop ของเราก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะทำการติดตั้งนะครับ ตอนนี้เราใช้โปรแกรม Google Chrome นะครับ เป็นตัวที่เป็นเบราว์เซอร์ที่ใช้ในการดาวน์โหลดนะครับ เบราว์เซอร์ตัวนี้พอดาวน์โหลดเสร็จเราสามารถที่จะสั่งติดตั้งจากแถบด้านล่างได้เลยนะครับ คลิกที่ Open ก็จะสามารถติดตั้งได้ หรือไม่เราก็ไปที่ที่เราดาวน์โหลดไว้ก็คือที่ Desktop นะครับ เราก็จะเจอไอคอนตัวนี้นะครับ SharpDevelop ทำการติดตั้งนะครับ ดับเบิลคลิกโปรแกรม ถามยืนยันนะครับ ถามยืนยันการติดตั้งเพื่อความปลอดภัย เราก็คลิกที่ Run ตอนนี้นะครับในเครื่องนี้ยังไม่มี .NET Framework สี่จุดศูนย์ เราจะต้องทำการติดตั้ง .NET Framework สี่จุดศูนย์ ซะก่อนนะครับ ตอนนี้เราทำการดาวน์โหลด .NET Framework สี่จุดศูนย์ จากเว็บของ Microsoft นะครับ ซึ่งการดาวน์โหลดก็ไม่ยาก เพียงเราเข้าไปเว็บ Microsoft แล้วก็เลือกดาวน์โหลด .NET Framework นะครับ ซึ่งเป็น library ที่ทาง Microsoft แจกฟรีอยู่แล้วนะครับ อ่ะเราจะได้มาแล้วนะครับ โปรแกรม ทำการติดตั้ง .NET Framework สี่จุดศูนย์ เลยนะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ ไอคอนนะครับ โปรแกรมก็จะถาม Windows ก็จะถามยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราต้องการติดตั้ง ตอบโอเคนะครับ ตอนนี้รอสักครู่นะครับ โปรแกรมจะทำการ extracting file นะครับ ตอนนี้ก็รอให้ ตัวติดตั้งมันทำงานต่อนะครับ อ่ะแล้วก็จะขึ้นโลโก้ของ .NET นะครับ Microsoft .NET เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ เราก็คลิก I have list แล้วก็คลิก install นะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ โปรแกรมจะทำการ ติดตั้ง .NET Framework สี่จุดศูนย์ ให้เรา ซึ่งไอ้เจ้าตัวพวก .NET Framework มันก็คือตัว Library นะครับ ตัวเก็บคำสั่งต่างๆ ที่จะให้ภาษา C Sharp เนี่ยเป็นตัวดึงขึ้นมาใช้งานนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับการติดตั้ง .NET Framework สี่จุดศูนย์ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราคลิกที่ Finish จากนั้นทำการติดตั้งเจ้าตัว SharpDevelop อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกที่ Run นะครับ รอสักครู่นะครับ อ่าแล้วหน้าต่างยินดีต้อนรับก็จะขึ้นมา คลิกที่ Next แล้วก็ยอมรับนะครับ แล้วก็คลิกที่ Next อันนี้จะเป็น อ่าจะเป็นตัวโปรแกรมย่อยที่อยู่ในชุดนี้นะครับ ตอนนี้เราเลือกตามนี้นะครับ คลิกที่ next นะครับ โปรแกรมจะการติดตั้งลงที่ Drive C นะครับ คลิกที่ next คลิกที่ install นะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ไม่ใหญ่มากนะครับ โปรแกรม SharpDevelop เป็นโปรแกรมที่ไม่ใหญ่มาก เป็นโปรแกรมเล็กๆ อ่ะโอเคนะครับ การติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับ เราคลิกที่ finish เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราจะได้ไอคอนที่ชื่อว่า SharpDevelop สี่จุดหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ Desktop แล้วโปรแกรมก็จะสร้างเมนูให้เราใน shortcut ด้วยนะครับ ทีนี้เราจะลองเข้าไปดูหน้าตาโปรแกรมนะครับ การเข้าใช้งานครั้งแรกก็ดับเบิลคลิกไปที่ไอคอน SharpDevelop สี่จุดหนึ่ง นะครับ โปรแกรมจะโหลดขึ้นมารอสักครู่นะครับ โอเคครับ นี่คือหน้าตาโปรแกรมนะครับ ที่ขึ้นมาครั้งแรกนะครับ ที่ขึ้นมาครั้งแรกนะ เนื่องจากเขาเป็น Open Source นะครับ เนื่องจากเขาเป็น Open Source เนื่องจากซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น Open Source นะครับ แล้วเราก็ทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ของเขามาใช้งาน เพราะนั้นเราควรที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะ แจ้งบั๊กหรือมีหรือโปรแกรมมีความผิดพลาดตรงไหน ให้โปรแกรมมันทำการส่งโค้ดที่มัน error หรือความผิดพลาดนั้น ไปยังเว็บไซต์ของผู้ผลิตซอฟต์แวร์ เพื่อที่เขาจะได้ปรับปรุงและพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวนี้ต่อไปนะครับ เราเลือกที่ตัวเลือกแรกนะครับ I would like to participate นะครับ คลิกที่ Save อ่าโอเคนะครับ อันนี้คือ Startup Page นะครับ เปิดขึ้นมาครั้งแรกก็จะเป็นแบบนี้ เริ่มต้นการใช้งานเราก็คลิกที่ New Solution โปรแกรมก็จะให้เราเลือกว่าเราจะสร้าง Solution แบบไหนนะครับ เบื้องต้นให้เราเลือก C sharp นะครับ Windows Application นะครับ แล้วก็เลือก Console Application จากนั้นตั้งชื่อนะครับอตอนนี้เราจะลองเข้าไปดูหน้าตาเฉยๆตั้งชื่อว่า Test นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Create รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะเข้าสู่หน้าตาของโปรแกรม ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆนะครับ อย่างเช่น แถบด้านบนนะครับ บนสุดก็จะเป็น Title Bar นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น menu bar นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับถัดลงมาก็จะเป็น Toolbar นะครับ เป็น Toolbar เป็นคำสั่งที่ใช้บ่อยๆนะครับ หน้าจอทางด้านซ้ายมือจะเป็นหน้าจอโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ของเราใน Solution ที่ชื่อว่า Test มีโปรเจกต์อะไรอยู่บ้างนะครับ หน้าจอตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นโค้ดโปรแกรมนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นคลาสต่างๆนะครับ ทางด้านล่างก็จะเป็นตัวสำหรับแจ้ง Error ต่างๆ ของโปรแกรมนะครับ อันนี้คือภาพรวมของโปรแกรม เดี๋ยวเราเข้าไปดูการใช้งานเจาะลึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ การออกจากโปรแกรมนะครับ ก็คลิกที่เมนูไฟล์ คลิกที่ Exit นะครับ จบในส่วนของการติดตั้ง SharpDevelop